เมื่อก่อนฉันคิดเสมอว่าการปลูกผักนั้นไม่สำคัญ ก็ในเมื่อเรามีเงินก็สามารถซื้อได้ทุกอย่าง อย่าว่าแต่ผักเลย ของกินอย่างอื่น เราก็ต้องใช้เงินซื้อนั่นแหละ จนวันหนึ่งมันเกิดวิกฤตโควิด ซึ่งมันเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้ชีวิตของฉันเปลี่ยนไป เมื่อมาเจอกับโครงการ
สตรีแบ่งปันรักปลูกพืชผักปลอดภัย นำทางให้ได้มาพบกับวิถีชีวิตที่เรียบง่าย แต่มีความสุข ณ บ้านเลขที่ 5 หมู่ 2 ตำบลท่าเรือ อำเภอปากพลี จังหวัดนครนายก จะมีหญิงสูงอายุ ค่อยๆใช้มีดผ่าต้นตออย่างชำนาญ คุณป้าประกอบอาชีพอะไรคะ
ทำนา ทำสวนผัก ทอเสื่อ
แล้ววิกฤตโควิดส่งผลกระทบยังไงบ้างคะ
ขายไม่ได้เสื่อก็ขายไม่ได้ ผักเขาเคยซื้อทีละ20-30 กรัม นี่ก็เอาทีละ4 กรัม 5 กรัม ผักก็ขายไม่ได้
แต่รู้อะไรไหมคะว่าสิ่งที่ทำให้ป้าน้อยสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ ก็เพราะว่าป้าน้อยปลูกผักค่ะ เมื่อรายได้ลดลง ก็ต้องลดรายจ่ายลงไปด้วย พืชผักสวนครัวในละแวกบ้าน ก็นำมาประกอบอาหาร บ้างก็นำมาทำเป็นยารักษาโรค เป็นการสร้างความมั่นคงทางอาหาร เพื่อให้เรารอดพ้นจากวิกฤตครั้งนี้ด้วยกันค่ะ ผักต่างๆ นอกจากจะไม่ต้องซื้อแล้ว เป็นผักที่เราเพาะเลี้ยงเอง แน่นอนว่าเราต้องมั่นใจว่าปลอดสารพิษและปลอดภัยกับตัวเรา ข้อดีของการปลูกผักกินเองมีอะไรบ้างอะคะ
เราก็ไม่ต้องไปซื้อผักเขากิน ก็แบ่งปันชาวบ้านมั่ง
ผักเยอะแยะขนาดนี้เหลือจากทานแล้วเนี่ยเอาไปทำอะไรอีกคะ
ก็ใครก็จะกินก็มาขอ เวลาเขาต้องการใช้เขาก็มาขอเก็บเอา จะผักอะไร คนก็ขอมะเขือ คนก็ขอใบกะเพราโหระพาอะไร แมงลัก
และที่นี่มีการน้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้สู่ครัวเรือนด้วยนะคะ พอประมาณ มีเหตุผล มีภูมิคุ้มกัน และที่สำคัญมีความสุขค่ะ และสุดท้ายนี้ก็คงต้องขอบคุณ โครงการสตรีปันรักปลูกพืชผักปลอดภัย ให้ฉันได้มีมุมมองใหม่ๆ มีครัวเรือนต้นแบบที่ดีในการดำเนินชีวิตค่ะ